สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันนะคะ วีรกรรมกอบกู้เอกราช หลังกรุงแตกปี 2310 แล้วก็การตั้งกรุงธนบุรีเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเราทราบกันดีเนาะแต่ว่าปลายรัชสมัยของพระองค์นี่สิคะ
ครับผม
เต็มไปด้วยปริศนาจริง ๆ วันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดูค่ะ
ใช่ครับ คือที่น่าสนใจมากคือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันหลากหลายมากเลยนะครับ ตั้งแต่พงศาวดารหลักๆ ไปจนถึงเรื่องเล่าอีกกระแสหนึ่ง
อืม
ซึ่งความต่างตรงนี้แหละครับที่มันบอกอะไรเราได้เยอะเกี่ยวกับว่าประวัติศาสตร์ถูกบันทึกถูกจดจำยังไง
อืม
เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่ช่วงการรวบรวมคนสร้างบ้านสร้างเมือง ไปจนถึงเหตุการณ์ที่เป็นแบบปมปริศนาในช่วงท้ายๆนะครับ
ค่ะ ประเด็นก็คืออะไรคือสิ่งที่พงศาวดารบอกเรา แล้วอะไรคือเรื่องเล่าที่ยังอยู่ในความจำของผู้คน ลองมาดูกันนะคะ เริ่มจากหลังกรุงแตกเลย พระยาตาก ตอนนั้นคือท่านนำกำลังพลแค่หยิบมือเองนะคะ แบบ500พันหนึ่ง
น้อยมากครับ
ใช่ค่ะ ฝ่าวงล้อมพม่าจากวัดพิชัย ไปทางตะวันออกระยองจันตราด มีเรื่องเล่าที่จำกันได้ดีคือ ทุบหม้อข้าว
อ๋อใช่ครับใช่ครับ เรื่องทุบหม้อข้าวก่อนตีเมืองจันทร์อันนี้เป็นเรื่องที่ปลุกขวัญกำลังใจได้ดีมาก และที่น่าทึ่งคือความเร็วครับ
เร็วมากนะคะ
แค่ 7 เดือนเองนะครับ หลังกรุงแตกพฤศจิกายน 2310 เนี่ยกลับมายึดธนบุรีได้ ตีค่ายโพสามต้นแตกคือ มันแสดงถึงภาวะผู้นำความเด็ดเดี่ยวจริง ๆ ครับ
จริงค่ะ พอชนะเร็วปุ๊บคำถามต่อมาคือ แล้วจะตั้งหลักที่ไหนทำไมต้องย้ายมาธนบุรี อันนี้ก็มีคำอธิบายหลายอย่างนะคะ ในพงศาวดารก็มีเรื่องพระสุบิน
ครับ ที่ว่ากษัตริย์อยุธยาเดิมไม่ต้อนรับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ด้วย ที่กรมพระยาดำรงท่านวิเคราะห์ไว้ว่าธนบุรีเนี่ยชัยภูมิดีกว่าอยุธยาตอนนั้น เสียหายหนักมากแล้วก็ป้องกันยาก
อืม ต้องการกำลังคนเยอะกว่ามากในการป้องกัน
ใช่ค่ะ ก็เลยมาตั้งที่ธนบุรี พระราชทานนามว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร
หลังจากนั้นก็มีพระราชพิธีปราบดาภิเษกธันวา 2311 แล้วก็เริ่มสร้างพระราชวังก็คือพื้นที่กองทัพเรือทุกวันนี้แหละ เป็นการวางรากฐานอำนาจ
แต่การกอบกู้มันไม่ใช่แค่ยึดเมืองคืนเนาะ คือภารกิจหลังจากนั้นหนักมาก การปราบชุมนุมต่างๆ ที่แบบตั้งตัวเป็นใหญ่ทั่วเลย
ใช่ครับ เยอะมาก มีทั้งเจ้าพิมาย เจ้านครศรีธรรมราช เจ้าพระฝาง
อือหือ
กว่าจะรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นได้จริง ๆ ก็ปี 2313 ครับ เรียกว่าเหนื่อยรอบด้าน
แล้วนอกจากการรวมชาติก็ยังมีศึกสงครามอีกใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องป้องกันพม่าตลอด โดยเฉพาะศึกใหญ่อาแซวุ่นกีนี่หนักมาก แล้วก็ยังต้องขยายอิทธิพลไปทางล้านนา ลาว กัมพูชาด้วย
อ้อการอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์ก็ยุคนี้เหมือนกันนะคะ มาไว้ที่วัดอรุณ
ใช่ครับผม เกิดขึ้นในสมัยนี้แหละครับ
แล้วเรื่องปากท้องล่ะคะสำคัญมากเลย
ครับครับ ปัญหาข้าวยากหมากแพงเนี่ยเรื่องใหญ่ พระองค์ก็แก้ปัญหาโดยตรงเลยนะ แจกข้าวสารบ้าง หรือว่านำข้าวข้าวมาขายราคาถูกให้ราษฎร
อืม
แล้วก็เรื่องการค้าสำเภาอันนี้ก็สำคัญมากครับ ค้ากับจีนจนแบบราชสำนักชิงยอมรับสถานะเลย อันนี้ช่วยเรื่องเสถียรภาพระหว่างประเทศได้เยอะ
ค่ะ แล้วด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมล่ะคะ มีการฟื้นฟูอะไรบ้าง
ก็มีนะครับไม่ได้ละเลย มีการรวบรวมพระไตรปิฎก บูรณะวัดสำคัญสำคัญอย่างวัดอรุณะ วัดอินทราราม แล้วก็ทรงพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์บางตอนด้วยนะครับ มีสร้างสมุดภาพไตรภูมิ อันนี้ก็สวยงามมาก
โห ทำเยอะมากจริง ๆ นะคะ เรียกว่าสร้างบ้านแปลงเมืองสำเร็จเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะ เรื่องมันไม่ได้จบแบบ happy ending
ใช่ครับ
เพราะช่วงปลายรัชกาลนี่แหละค่ะ ที่แบบซับซ้อนแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมาจนทุกวันนี้ เรื่องเหตุการณ์ที่นำไปสู่การสวรรคต
ครับ ถ้าเราอิงตามพงศาวดารหลักๆนะครับ อย่างฉบับพันจันทนุมาตรหรือฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ย เนื้อหาส่วนใหญ่จะคล้ายกัน คือบอกว่าเกิดกบฏพญาสันขึ้น
ตอนนั้นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกท่านไม่อยู่ไปรบที่เขมร
ใช่ครับ แล้วก็มีข้อกล่าวหาสำคัญเลย คือบอกว่าพระองค์ทรงมีพระสติวิปลาสไป
วิกลจริตคำนี้แรงเหมือนกันนะคะ มันมีเหตุผลประกอบไหมคะว่าทำไมถึงกล่าวหาแบบนั้น
คือบางทีก็ถูกโยงไปเรื่องการลงโทษพระเถระผู้ใหญ่หรือว่าความขัดแย้งเรื่องการเก็บภาษีหรืออะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อค่ะ
พงศาวดารก็จะบันทึกต่อว่าพอสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกลับมาปราบกบฏเรียบร้อยก็มีการประชุมขุนนางแล้วก็ลงมติว่าต้นเหตุความวุ่นวายมาจากพระเจ้าตากสินเอง ก็เลยมีมติให้สำเร็จโทษ
สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์วันที่ 6 เมษายน 2325
ครับตามบันทึกบอกแบบนั้น แล้วก็พระบรมศพนำไปฝังที่วัดบางยี่เรือใต้หรือวัดอินทารามในปัจจุบัน
แต่มันก็มีอีกกระแสหนึ่งที่ดังมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ที่คนยังเชื่อกันอยู่คือเรื่องเล่ากระแสรองที่แพร่หลายมาก โดยเฉพาะหลัง 2475 มาแล้วนี่ มาจากพวกงานวรรณกรรมเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับครับ เช่น แนวคิดว่าการสำเร็จโทษนั่นมันเป็นการจัดฉาก มีการสลับตัว
อ๋อ ที่ว่าสลับกับพระญาติชื่อมั่น ตามงานของหลวงวิจิตรวาทการ
ประมาณนั้นครับ หรือความเชื่อที่ว่าท่านไม่ได้สวรรคต แต่ว่าหลบหนีไปบวชที่นครศรีธรรมราช
อื ที่วัดเขาขุนพนมอะไรแบบนั้นที่มีร่องรอย มีเรื่องเล่าท้องถิ่น
ครับ พวกนี้ก็จะอิงหลักฐานท้องถิ่นหรือ บางทีก็เป็นการตีความเชิงจิตวิญญาณไปเลยก็มีครับ
แล้วในมุมมองของนักประวัติศาสตร์ หรือการวิเคราะห์เนี่ยค่ะ เราควรมองความต่างของเรื่องเล่าสองกระแสนี้ยังไงดีคะ
คือประเด็นสำคัญเลยต้องดูบริบทครับ พงศาวดารที่เขียนในยุคต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย มันก็อาจจะสะท้อนความพยายามสร้างความชอบธรรมให้ราชวงศ์ใหม่ด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ เข้าใจได้
ส่วนเรื่องเล่ากระแสรองที่มาบูมมากๆในยุคหลังๆ โดยเฉพาะยุคชาตินิยมเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะสร้างภาพวีรบุรุษให้ดูสมบูรณ์แบบไร้ตำหนิไปเลย
อืม ไม่อยากให้มีจุดด่างพร้อย
ใช่ครับ นักประวัติศาสตร์บางท่านอย่างเช่นอาจารย์ปฐมพงศ์สุขเล็ก หรืออาจารย์พิเศษเจียจันพงศ์ท่านก็ชี้ว่าภูมิหลังหรือพระจริยวัตรบางอย่างของพระเจ้าตากสินที่อาจจะดูต่างจากขนบกษัตริย์อยุธยาเดิมๆเนี่ยก็อาจจะถูกหยิบยกมาใช้เป็นประเด็นทางการเมืองได้เหมือนกัน
แล้วก็อาจจะนำไปสู่ข้อกล่าวหาเรื่องพระสติวิปลาส
ก็เป็นไปได้ครับ มันซับซ้อนมากเรื่องนี้
น่าคิดมากค่ะ สรุปแล้วก็คือ แม้ว่าวีรกรรมการกอบกู้การสร้างชาติของพระองค์จะยิ่งใหญ่ ชัดเจนมากๆ แต่เรื่องราวบั้นปลายพระชนมชีพเนี่ยกลับยังเป็นพื้นที่ที่แบบมีความทรงจำหลายชุดที่มันซ้อนทับกันอยู่ ต่างกันไป
ใช่เลยครับ และบางทีการที่มีเรื่องเล่าหลากหลายแบบนี้แหละครับ อาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้พระองค์ยังคงอยู่ในความสนใจของผู้คน ถูกหยิบยกมาพูดคุย ถกเถียงกันอยู่เสมอ มันสะท้อนว่าประวัติศาสตร์จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องเดียวตายตัวนะครับ
นั่นสินะคะ บางทีคำถามที่น่าสนใจกว่าสวรรคตอย่างไร อาจจะเป็นคำถามที่ว่า การมีอยู่ของเรื่องเล่าที่ต่างกันขนาดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่สังคมเราเลือกจะจำแล้วก็เล่าอดีตของตัวเอง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ